สวัสดีครับพบกับผมครับปอ TNP ครับตอนรถดีรถสวยนะครับต้องบอกว่ารถโฟล์ค Caravelle คันนี้มันมีดียังไง ต้องบอกว่า ผมเชื่อมั่นนะครับว่ารถสำหรับคนที่นั่งเป็นรถตู้ที่บอกว่าดีที่สุดเนี่ยคือโฟล์ค เพราะอะไรทุกคนถึงนิยมใช้โฟล์คครับเพราะว่าโฟล์คเนี่ยเป็นรถที่ทนแล้วเป็นรถที่อึดสำหรับการเดินทางยาวๆได้ดีมาก นอกจากว่าจะเป็นรถของกลุ่มที่บอกว่าใช้ในเมืองอย่างเช่นพวกเอาผาดเบลบาที่มาตีตลาดกันตอนนี้ แต่ต้องบอกว่าโฟล์ค Caravelle ครับยังไงก็ยังเป็นขวัญใจของนักการเมืองหรือว่านักร้องนักแสดงอยู่ วันนี้ครับผมมี Caravelle หนึ่งคันที่จะพามานำเสนอ และจะมาบอกว่า Caravelle คันนี้แตกต่างกับคันอื่นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าโฟล์ค Caravelle รุ่นนี้นะครับมีมาทั้งหมด 5 generation ตัวที่1เนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 1950 ถึง 1967 เลย 17 ปี T2 คือเวอร์ชัน2เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 1967 ถึง 1979 คือโคตรนานเหมือนกัน หลังจากนั้น T3 T4 T5 แล้วก็ T6 นะครับ ตอนนี้ Caravelle เนี่ยเดินทางมาทั้งหมดเนี่ย6 generation หรือ 6T แล้วนะครับ แต่ T ตัวนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เราเรียกว่า T5 ซึ่ง T5 คุณมองด้วยตาเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2009 2003 ถึง 2009 เนี่ยตัวนี้สังเกตจุดสังเกตที่ไฟหน้าคือจะไม่มีไฟเป็นเม็ดๆเขาเรียกว่า LED และตัวนี้ยังไม่มีระบบเกียร์เรียกว่า DSG นะฮะ ซึ่งตัว T5 ที่เรากำลังนำเสนอตัวที่ 2 เนี่ย ตัวนี้จะเป็น T5 ที่เป็น LED และระบบเกียร์ TSG แล้วนะฮะ DSG ตัวนี้มันดียังไง คือระบบเกียร์เนี่ยจะลากรอบได้ดีกว่านะครับ และตัวนี้ความเป็น Facelift ตัวนี้ต้องบอกว่าเวอร์ชันของปี 2014 เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ออกจาก ไทยยานยนต์นะฮะ ตัวไทยยานยนต์เนี่ยจะมีระบบแผงกั้นซึ่งบอกเป็นกระจก temper เครื่องฟอกอากาศเบาะ VIP แบบเต็มตัว ถามว่าตัวนี้มันแตกต่างยังไง คือมีระบบพลาสมานะฮะแบบประจุไฟฟ้าตัว cluster สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและกลิ่นอับในรถได้ คุณสังเกตดีๆฮะถ้าเป็นรถปี 2014 ขึ้นไปเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับในรถ เพราะมีระบบ cluster นะครับ และมากกว่านั้นครับ ความหรูหราและ luxury ของรถรุ่นนี้คือรถรุ่นนี้เป็นเบาะ VIP นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟฟ้า 4 ทิศทาง สามารถปรับเนี่ย 90 องศา และสามารถเอนนอนได้180 องศาเลย ทีวีเนี่ยเป็นระบบทีวีดิจิตอลและเป็น LED ไซส์ 22 นิ้ว เครื่องเสียงเนี่ยเป็นเครื่องเสียงของตัวนี้เป็นของ Focal นะครับ ต้องบอกว่าถ้าคุณจะใส่ให้ได้แบบนี้คุณต้องเสียเงินอีกประมาณกว่า 4-5 แสนบาทเลยกว่าจะได้ full pack แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีระบบ control ต้องบอกว่ารถทั่วๆไปเนี่ยสภาพสดแบบนี้ไม่มีนะฮะ รถ Caravelle คันนี้ฮะจุดเด่นที่ผมบอกว่าโดดเด่นที่สุดและแตกต่างจากคันอื่นคือคันนี้Born to Be กระจกเป็นปี 13 แต่ตัวรถเป็นปี 14 แต่ไมเลจรถคันนี้ครับวิ่งมาน้อยมากๆเพียง 83,000 เท่านั้น รถปี 14 ปัจจุบันปี 19 ผ่านมาทั้งหมด 5 ปี วิ่งมา 80,000 กว่าตกปี 10,000 กว่าโล สภาพแบบนี้ผมบอกเลย รถโฟล์กรถตู้เนี่ยวิ่งหมื่นกว่าโลไม่มีครับ เพราะฉะนั้นใครกำลังมองหานะครับโฟล์ค Caravelle รุ่น T5 Gear DSG ไฟหน้าแบบ LED คุณห้ามพลาดครับ สภาพไมล์สดๆแบบนี้ ราคาแบบนี้ แต่ง VIP เต็มแบบนี้มีคันเดียวครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครกำลังมองหาครับ รีบตัดสินใจกับ โฟล์ค Caravelle T5 รุ่น LED ระบบเกียร์ DSG ครับ แล้วพบกับผมครับปอ TNP ครับ ใครกำลังมองหาอยู่ตัดสินใจนัดดูรถกับเราโดยด่วนครับ